โปรโมชั่นลดสุดพิเศษจาก 1,159,000 เหลือเพียง 1,099,000 บาท
Breyton Sure รถรู้คู่ทะเบียนสวยประสบการณ์ 30 ปีไม่มีถอย คัดส้นเกรดเอทุกคัน เลือกได้เป็นร้อยรถสวยไม่น้อย ซื้อแล้วมีแต่รอยยิ้มบริการการขายดูแลไม่ทิ้งกัน รับประกันทุกคันไม่มีชนนะพลิกคว่ำน้ำท่วมปลอดภัย 1,000%
สวัสดีค่ะ พบกับยีน Breyton Sure และรายการรถแซ่บเว่อร์ค่ะ วันนี้ยินมาแนะนำรถ SUV ขนาดใหญ่นะคะ จากทางค่าย Mercedes-Benz ที่เขาเคยมีค่าตัวถึง 5 ล้านบาทเลย แต่วันนี้พอมาอยู่ Breyton Sure เหลือเพียง 1,099,000 บาทเท่านั้น ราคาคุ้มมาก ๆ เลยนะคะถ้าเทียบกับออปชันที่พี่จะได้ไป พี่จ่ายในราคานี้เนี่ย ออปชันเขาให้มาแบบเต็มๆ เรียกว่าโคตรคุ้มเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปรับชมออปชันกันเลย คันนี้กระจังหน้าโครเมียมผสม black gloss ชุดแต่ง AMG ระบบไฟเป็นแบบ LED Intelligent Light System พร้อมกับ Daytime Running Light ล้อแม็กอลลอยแบบ 5 ก้านขนาด 20 นิ้วขนาดใหญ่เลยค่ะ กระจกมองข้างและพร้อมกับไฟเลี้ยวที่แบบดีไซน์มาเก๋ล้ำทันสมัยมากๆเลย มารับชมด้านในของเขากันต่อเลย interior ภายในห้องโดยสารโทนดำวัสดุตกแต่งแบบลายไม้ เบาะแบบไฟฟ้า Memory Seat ได้ 3 ตำแหน่งพวงมาลัย Multi Function แบบ 4 ก้าน มี Paddle Shift มาให้ แล้วก็เป็นเกียร์คอ 7 สปีด พร้อมกับระบบ Cruise Control สามารถปรับความเร็วได้อัตโนมัติจากตรงนี้เลย หน้าจอกลางมาพร้อมกับจอยควบคุมหน้าจอ แล้วเขาก็ยังรองรับระบบการเชื่อมต่อบลูทูธนะคะ แล้วก็ยังมี Navigator ในตัวด้วยค่ะ แล้วก็มาพร้อมโหมดการขี่ด้วยกัน 3 โหมดค่ะ ประกอบไปด้วยโหมด Eco Sport แล้วก็โหมด Manual นั่นเอง ด้านบนเนี่ยหลังคา Panoramic Sunroof เปิดปิดได้แบบระบบไฟฟ้าเลย ออปชันแบบจัดเต็มอย่างที่ยินบอกได้ไปในราคาที่แบบคุ้มมากๆ 1,99,000 บาทเท่านั้นนะคะ ถ้าพี่ซื้อป้ายแดงเนี่ยคันนี้เขาอยู่ที่ 5 ล้านเลยนะ เรียกได้ว่าประหยัดสุดๆนะคะ แล้วเขาก็มาพร้อมกับเครื่องยนต์ดีเซล ขับเคลื่อน4ล้อ 4MATIC ด้วย คุ้มๆเลย ด้านหลังกับเบาะที่กว้าง แล้วก็นั่งสบายมากๆเลยพื้นที่เนี่ยเหลือเยอะมากๆ แล้วเขาก็ยังมีแอร์ด้านหลังให้ด้วย ไม่ต้องกลัวร้อนเลย สภาพโดยรวมยังอยู่ในสภาพที่สวยไร้ตำหนิถือว่าพร้อมใช้งานเลย แล้วหนูจะเล่าช่วงล่างให้ฟังนิดนึง ช่วงล่างของเขาขับดีมากๆเลย แน่นหนึบกว่าถนน ถึงเขาจะเป็น SUV ขนาดใหญ่เนี่ยเขาไม่ได้โคลงเคงไม่โยกไม่ย้วย ขับดีขับสนุกแน่นอนเลยค่ะ ทุกอย่างโดยรวมของคันนี้ถือว่าโอเคมากๆเลย ใครที่สนใจเล็งคันนี้อยู่ เราปรับราคาลงแล้ว พี่เข้ามาดูรถจริงได้ที่ Breyton Sure เลยค่ะ เดี๋ยวเราไปรับชมด้านหลังกันต่อเลยนะคะ ท้ายรถกับระบบไฟท้ายแบบ LED มีสปอยเลอร์หลังพร้อมไฟเบรกมาให้ ชุดแต่ง AMG รอบคันเลยค่ะ ฝากระโปรงท้ายเปิดปิดแบบระบบไฟฟ้ากว้างขวางค่ะ เขาเป็นรถ SUV ขนาดใหญ่เนี่ยสามารถจุของได้แบบจุๆสบายๆเลยนะคะ แล้วโครงสร้างด้านหลังของเขาเดิมจากโรงงานเลยนะคะ หัวน็อตไม่มีขยับเมดอาร์ตเนี่ยยังอยู่ครบทุกอย่างยังสภาพ 100%เลยค่ะ เรียบร้อยพร้อมใช้งานเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปรับชมห้องเครื่องยนต์กันต่อเลยค่ะ ML 250 คันนี้นะคะ ก็มาพร้อมกับเครื่องยนต์ดีเซล 4 สูบ 2,143 ซีซี 204 แรงม้า แล้วเขาก็ยังมาพร้อมกับระบบขับเคลื่อน4ล้อ 4MATIC ทั้งหมดนี้ลูกค้าได้ไปในราคาเพียงแค่ 1,99,000 บาทเท่านั้น ฟรีดาวน์0%ผ่อนเพียงเดือนละ 18,000 บาท และที่สำคัญเรายังมีรับประกันหลังการขายสูงสุดตามเงื่อนไข 2 ปี 70,000 โลอีกด้วย ติดต่อเข้ามาหายินได้เลยที่เบอร์ 082-856-000 หรือ add LINE ADD 9999 แล้วพบกันที่ Breyton Sure นะคะ สวัสดีค่ะ
Breyton Sure ไม่ว่าคุณอยู่ที่ไหน รถมือสองคุณภาพดีพร้อมให้คุณมั่นใจ เลือกเราไม่มีผิดหวังไม่ต้องกลัว Breyton Sure คือคำตอบที่ใช่ ชัวร์